สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.2 วันนี้มาเรียนวิชาดนตรีนาฏศิลป์กับครูอ๋อม วันนี้เรามาเรียนเรื่องอะไรกันคะ ไปดูกันเลยค่ะ
เรามาเรียนเรื่องคุณลักษณะของจังหวะกันค่ะ จังหวะเป็นสิ่งที่ใช้ควบคุมความช้าเร็วของบทเพลง นอกจากเราจะใช้จังหวะในการควบคุมความช้าเร็วของบทเพลงแล้วเราสามารถนำมาทำกิจกรรมต่างๆ นำจังหวะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องได้และจึงนำเครื่องดนตรีมาใช้เป็นเครื่องกำกับจังหวะ เช่น การตีกลองให้เข้ากับจังหวะในการเดินขบวนพาเหรด 1. จังหวะพื้นฐาน เป็นจังหวะที่เกิดจากการกำหนดของแต่ละบุคคลจึงทำให้ไม่พร้อมเพรียงกัน แต่ถ้ามีการกำหนดจังหวะก็สามารถทำให้พร้อมเพรียงกันได้ในการทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น การเดินสวนสนามของทหารนั่นเองค่ะ 2. จังหวะฉิ่ง เป็นจังหวะที่ใช้ฉิ่งเป็นเครื่องกำกับจังหวะ ฉิ่งมีสองเสียงคือเสียงฉิ่งและเสียงฉับ ในทางดนตรีไทยการตีฉิ่งจะตีเสียงฉับสลับกับเสียงฉิ่ง แต่อาจมีบทเพลงบางประเภทที่ตีฉิ่งตลอดทั้งเพลง หรือการตีฉิ่ง ฉิ่ง ฉับ ซึ่งในจังหวะฉิ่งเราสามารถจำแนกได้ว่าบทเพลงแต่ละบทเพลงมีจังหวะอย่างไรค่ะ นักเรียนคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูวิธีการตีฉิ่งกันค่ะ ว่าจะต้องตียังไงกัน ไปดูกันเลยค่ะ การตีฉิ่ง การตีฉิ่งให้เป็นเสียงฉิ่ง เสียงจะยาว ไปฟังกันดูนะคะว่าเป็นเสียงยังไง และการตีฉิ่งให้เป็นเสียงฉับ เสียงจะสั้น ไปฟังกันค่ะว่าเสียงฉับเป็นเสียงยังไง
ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนจังหวะทั้ง 3 จังหวะของการตีฉิ่ง นักเรียนจะต้องรู้ก่อนว่า ถ้าเราใช้มือแทนฉิ่งเราจะต้องตียังไง นี่นะคะ มือของเราประกบกัน แล้วตีจังหวะฉิ่งนะคะ 1 2 3 ฉิ่ง ให้เอามือเปิดออกอย่างนี้ค่ะ ฉิ่ง เอาใหม่นะคะ 1 2 3 ฉิ่ง และเมื่อไหร่ที่เราตีฉับ ให้มือเราประกบกัน ฉับ เข้าใจไหมคะ ลองฉับไหมนะคะ ฉับ อ้าว ตีฉิ่งค่ะ ฉิ่ง เปิดออก ฉับ ปิดเข้า ฉิ่ง ฉับ ฉิ่ง ฉับ ฉิ่ง ฉับ อย่างนี้นะคะ แล้วเราไปรู้จักทั้ง 3 จังหวะกัน เดี๋ยวให้นักเรียนปฏิบัติตาม
จังหวะสามชั้น ไปดูกันเลยค่ะว่าจังหวะสามชั้นเนี่ยเราจะมีลักษณะการตีการนับจังหวะอย่างไรไปเลยค่ะ
1คือจังหวะสามชั้น
1 2 3 4 5 6 7 ฉิ่ง 1 2 3 4 5 6 7 ฉับ แถวนี้คือจังหวะช้านะคะ ต่อไปค่ะ จังหวะสองชั้น เดี๋ยวเรามานับกันเลยค่ะ 1 2 3 ฉิ่ง 1 2 3 ฉับ 1 2 3 ฉิ่ง 1 2 3 ฉับ แถวนี้คือจังหวะปานกลางค่ะ ต่อไปนะคะ จังหวะชั้นเดียวค่ะ 1 ฉิ่ง 2 ฉับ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  และนี่คือจังหวะเร็วค่ะ
3. จังหวะหน้าทับ เป็นจังหวะที่ใช้เครื่องดนตรีประเภทหนัง เป็นเครื่องกำหนดจังหวะ ทำให้ทำนองเพลงมีความคึกคัก สนุกสนาน เร้าใจ ได้แก่ ตะโพน กลองยาว กลองแขก โทน รำมะนา กลองทัดนั่นเองค่ะ นักเรียนคะ เดี๋ยวคุณครูมีภาพเครื่องดนตรีประเภทหนังมาให้นักเรียนดูกันค่ะ และนี่คือภาพของเครื่องดนตรีประเภทหนัง มีอะไรกันบ้างคะนักเรียน กลองแขก กลองทัด กลองยาวใช่ไหมคะ นี่คือเครื่องดนตรีประเภทหนังนะคะ นักเรียนจำไว้ดีๆนะคะ นักเรียนคะ เรามาทำใบงานกันค่ะ อ่านคำชี้แจงใบงานพร้อมๆคุณครูนะคะ คำชี้แจง ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ข้อที่ 1 จังหวะพื้นฐานคือ ข้อที่ 2 ให้นักเรียนบอกจังหวะของฉิ่งต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ข้อที่ 3 จังหวะหน้าทับคือ นักเรียนคะ นักเรียนเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ และก็รู้แล้วว่าจังหวะพื้นฐานคืออะไร จังหวะฉิ่งคืออะไร จังหวะหน้าทับคืออะไร ให้นักเรียนนำสิ่งที่เรียนไปมาตอบในใบงานนี้นะคะ นักเรียนคะ อย่าลืมทำใบงานกันนะคะ นักเรียนคะ คุณลักษณะของจังหวะมีด้วยกันกี่ประเภทคะ 3 ประเภทนะคะ ได้แก่ 1. จังหวะ พื้นฐาน จังหวะพื้นฐานเนี่ยคือจังหวะที่กำหนดขึ้นมาเอง จึงทำให้ไม่พร้อมเพรียงกันนั่นเอง แต่ถ้าจะทำให้พร้อมเพรียงกันก็ได้ เช่นอะไรคะ การเดินสวนสนามนะคะ 2 คือจังหวะฉิ่ง เสียงฉิ่งมี2เสียงคือเสียงฉิ่งและเสียงฉับ เสียงฉิ่งจะเป็นเสียงยาว เสียงฉับจะเป็นเสียงสั้น และการตีฉิ่งก็แบ่งออกเป็น3จังหวะ นั่นก็คือจังหวะ3ชั้นเป็นจังหวะที่ช้าที่สุด ต่อไปจังหวะ2ชั้นเป็นจังหวะที่อยู่ในระดับปานกลาง และ3จังหวะชั้นเดียวคือจังหวะที่เร็วที่สุด 3 ก็คือจังหวะหน้าทับ จังหวะหน้าทับเป็นการใช้เครื่องดนตรีประเภทหนังนะคะ จังหวะหน้าทับเนี่ยเน้นความสนุกสนานคึกคืนเร้าใจนะคะนักเรียน แล้วเครื่องดนตรีประเภทหนังมีอะไรกันบ้างคะ ก็คือกลองยาว กลองแขก กลองทัด โทน หรือรำมนานั่นเองนะคะนักเรียน นักเรียนคะสำหรับวันนี้เราก็เรียนจบกันไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไป คุณครูขอให้นักเรียนมีความสุขกับการได้เรียนวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ